คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม บ้านพิษส่องหล้า นานๆทีถึงจะได้เปิดใช้บ้านพิษณุโลกครับ วานนี้ ยี่สิบหก กันยายน มาดามแพนำทีมที่ปรึกษา ห้า อรหันต์ทองคำ เปิดบ้านพิษณุโลก ประชุมเรื่องการบ้านการเมือง พันศักดิ์วิญญรัตน์ สุรพงษ์สืบวงศ์ลี ศุภวุฒิสายเชื้อ ธงทองจันทรางศุ พงเทพเทพกาญจนา มีหมอมิ้ง พรหมินทร์เลิศสุริเดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมด้วย ขาดบิ๊กอ้วนภูมิธรรมเวชยชัย ไม่งั้นครบทีมกุนซือที่ทักษิณชินวัตรเคยใช้บริการมาก่อน จนเกิดตำนานต่างๆมากมาย มองโลกในแง่ดีนับว่าเป็นความพยายามที่จะให้กรอบความคิดของรัฐบาลแพทองธารถูกเข็นออกมาอย่างเป็นระบบมากขึ้น หลังจากเสียศูนย์ไปเยอะพอควร ทั้งๆที่เพิ่งจะบริหารประเทศได้แค่สองสัปดาห์ มองอีกมุมมันคือความจำเป็นอย่างยิ่งยวด เพราะความรู้ความสามารถของมาดามแพนั้นห่างไกลกับตำแหน่งผู้นำประเทศเป็นอย่างมากเหลือเกิน หากไม่มีทีมที่ปรึกษาที่พ่อไว้ใจได้มาช่วยดูแล โอกาสที่รัฐบาลจะพังพินาศในระยะเวลาอันสั้นนั้นมีความเป็นไปได้สูงมาก ทิศทางรัฐบาลเพื่อไทยสเปะสปะมาตั้งแต่ยุคนายกเศรษฐานโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตคือตัวอย่างของการมั่วไปทำไป จากบิตคอยน์โทเค็นเหรียญดิจิทัล มาเป็นแจกเงินสด ล้วนมาจากความไม่พร้อมในแง่ความคิดจนหาบทสรุปไม่ได้ ล่าสุดการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา พอสืบสาวราวเรื่องกันจริงๆ ก็โยนกันมั่ว โทษเป็นความคิดพรรคการเมืองอื่น สะท้อนว่าคุณภาพของคนที่มีอยู่มันย่ำแย่ จนสามารถส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลในอนาคตอันใกล้อย่างเลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นจากนี้ไปต้องจับตามองบทบาทของทีมที่ปรึกษาชุดนี้ ถ้าจะตั้งชื่อให้สวยหรู ก็ทีมที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลก เหมือนยุครัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวัน ยุคนั้นนำเสนอนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า ยุคมาดามแพจะนำเสนออะไร โชคดีของรัฐบาลนาชาติคาบช้อนเงินช้อนทองเข้ามาบริหารประเทศต่อจากรัฐบาลป๋าเปรม ที่สร้างความโชติช่วงชัชวาลให้กับประเทศไทย เป็นพื้นฐานให้รัฐบาลนาชาติได้เก็บเกี่ยว โดยเฉพาะโครงการ Eastern Seaboard แต่สุดท้ายก็จบไม่สวย เกิดรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยคณะรักษาความเรียบร้อยแห่งชาติ หรือรสช.ทีมที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกตกเป็นจำเลยของคณะรัฐประหาร มีการระบุสาเหตุที่ต้องยึดอำนาจ คณะที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกร่วมกับนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีหลอกลวงประชาชนว่าปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ทั้งที่เป็นเผด็จการรัฐสภา และบุฟเฟ่คาบิเนตโกงแหลกไม่อิ่มไม่เลิก ครับ นั่นคือเรื่องราวในอดีต การรัฐประหารของกองทัพมักจะมาคู่กับการคอร์รัปชันเจือสมกันไป แล้วแต่ฝ่ายไหนจะหยิบยกมาอธิบายเพื่อความชอบธรรมของตนเอง แต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และไม่อาจปฏิเสธได้ คือคอร์รัปชันโดยนักการเมืองไทยยังคงเป็นสาเหตุให้กองทัพทำรัฐประหาร ทีมที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกภาคสองก็ดูภาคแรกไว้ แล้วอย่าทำตาม พันศักดิ์วิญญรัตน์น่าจะมีบทเรียนมากกว่าใครเพื่อน เพราะเป็นหนึ่งในทีมที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกภาคแรก ฉะนั้นอย่าให้จบแบบที่จบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นอันพอ แล้วทีมที่ปรึกษาใหญ่ของมาดามแพรคุยอะไรกัน หมอเลียบสุรพงษ์สืบวงศ์ลีแถลงไขเรื่องนี้ ที่ปรึกษาทั้ง ห้า คนมีประสบการณ์ทำงานทั้งนโยบายและการขับเคลื่อนกิจการต่างๆในอดีต ดังนั้นจะให้คำเสนอแนะไม่จำกัดเฉพาะด้านที่เชี่ยวชาญ แต่จะขับเคลื่อนเรื่องที่ถนัดเป็นพิเศษ ธงทองจันทรางศุ สนใจปฏิรูประบบราชการ พงเทพเทพกาญจนาเชี่ยวชาญกฎหมายมหาชน ก็จะช่วยดูกฎหมายต่างๆ เพื่อเอื้ออำนวยต่อการขับเคลื่อนระบบราชการ ศุภวุฒิสายเชื้อมีความถนัดด้านเศรษฐกิจ สนใจนำเสนอนโยบายเศรษฐกิจ พันศักดิ์วิญญรัตน์มีประสบการณ์การเมืองมาก เสนอแนะนโยบายหลายนายก มีความเชี่ยวชาญด้านภูมิทัศน์โลก การต่างประเทศ ส่งเสริม เอส เอ็ม อี สำหรับตนเองทำงานเชิงสาธารณสุขและซอฟต์พาวเวอร์ ที่ปรึกษาทั้ง ห้า คนยังเน้นเรื่องการรวมความรู้จากภาครัฐ ภาคเอกชน ดังนั้นหลังจากนี้บ้านพิษณุโลกจะใช้เป็นสถานที่เชิญผู้รับผิดชอบทั้งภาคราชการ ภาคเอกชน มาประชุมหารือกัน เพื่อนำเสนอแนวคิดกำหนดเป็นนโยบายต่อไป นี่คือซุปเปอร์บอร์ด เผลอๆใหญ่กว่าคณะรัฐมนตรี เพราะจะเป็นผู้กำหนดทิศทางการบริหารประเทศของรัฐบาล รัฐบาลแพทองธารโชคดีไม่แพ้รัฐบาลนาชาติ เข้ามาบริหารประเทศหลังรัฐบาลประยุทธ์ สร้างโครงสร้างพื้นฐานให้กับประเทศไว้มากมายโดยเฉพาะเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ที่ต่อยอดจาก Eastern Seaboard มาดามแพรแถลงนโยบายจะยกระดับนวัตกรรมและพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงในประเทศไทย ก็ อี อี ซี นี่แหละครับ รองรับไว้แล้ว เหลือแค่รัฐบาลนี้ผลักดันต่อ ยกระดับอุตสาหกรรมของประเทศให้ได้ หมดยุคทอเสือทอผ้าแล้วครับ ที่สำคัญท่องให้ขึ้นใจ ทำเพื่อประชาชนหากไปสุมหัวที่บ้านพิษณุโลกเพื่อรับใช้นายใหญ่เป็นหลัก ก็ระวังไว้ ประวัติศาสตร์มีให้เห็นแล้ว อย่าเด็ดขาดนะครับ ชื่อทีมบ้านพิษณุโลก อย่าทำตัวเป็นคนรับใช้บ้านจันทร์ส่องหล้า จะหาว่าไม่เตือน